ทางนี้
ชิมโอ้โหคุณพ่อคุณแม่กินข้าวกันนะฮะ ข้าวอะไรนี่
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงได้บ่าย 3ไปไหนกันมานี่
เอาควายกินน้ำ
ควายกินน้ำ
ควายลงสระ เอาอีแม่
กินแล้วก๋วยเตี๋ยวได้หลาย ได้หลายโถก๋วยเตี๋ยว
หลายยี่5 บาทกินเอาเบิดโอ้เจ็บของแม่
ก๋วยเตี๋ยวหลายแห้งบ่
ได้หลายได้
เออ ทำอะไร ทำอะไรจ้าผู้สาว นอนเล่นบ่ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ตัวไวเด้อ
ไม่ค่อยได้จับ
ตัวใด ตัวใด เปียคือว่าบ่ค่อยจับ
จับมันสิมันสิวิ่ง
<laughs>
มันยานคนบ่ ไปแล้วคือยังสวนเข้าใหม่
อย่างคนมาใหม่ ขึ้นน้ำเลย ต้องข้ามมือไปหลังอยู่ตรงโถคือมือ
เออ ดูพายุกับสิงหาหน่อย พายุ พายุ พายุลูกพายุ ทำอะไรนอนทำอะไรลูก ฮะ ไปใช้ปัญญาเสีย ไม่เห็นหน้าโดน ไม่เจอหน้ากันหลายวันนะครับ สิงหาก็อยู่มุมนู้นนะ ห่อนวะ ห่อน หอบ นอนเล่น ไหน ไหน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  สิงหา สิงหาทำอะไรอ่ะ ดิ้นทำไมอ่ะลูก ส้มขี้ดื้อ
ของไม่ได้อย่างนี้
ฮะ
ของไม่
แม่ทำคอกใหม่เหรอ
เพราะว่าแต่ก่อนใส่สามมันเอาข้อพุทธไปไม่ได้สี มันเอาออกมาได้
ใช้สามอย่าง
เลยใส่ซีมันมันเอาออกมาเลย
อ๋อ
มันมุดเข้าไปแล้วไม่ให้ข้อมันเอาออกมาเลย ตัวนี้เฮ็ดคอกแบบนี้อีกมันบ่ของนึง
อ๋อเลี้ยงธรรมดาละ ผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวแอลยาว ให้จับด้วยนะ สาวแอลยาวไม่ให้จับ ผู้สาว เหนื่อยไหมแม่ เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่
ฮะ
ร้อนร้อน
มันร้อนโอ้ย
ร้อนแดด
ร้อนมากไหม
มดแดงขึ้นหลายแต่ว่ามดดำไหม
ร้อนมากไหม
ฝนสิตกแห้งได้นี่ มดมันขึ้นแห้งโหดนี่มดหลายแห้ง
น้ำก็เต็มหน้าเลยพอ
น้ำใส่
ก็เถอะ
ฮะ
มันแบบว่าเขาเอาน้ำ
เวลาเปิดให้แล้ว
แล้วมันบ่มีหูเปิดถิ่มเขาเลยเปิดใส่หน้าเขาตลอดดีแล้ว
น้ำหาหมูเอาบ่ได้ น้ำไหล
<laughs> ให้มันมีน้ำ
มันคือ 3 มื้อ
ผมว่าที่นั่นน่ะเกี่ยว
ดีแล้ว
หญ้า
ทั้งปี
ทั้งปีก็
ให้ควายเหรอ
ทั้งช้างทั้งอะไรนี่ก็ ไม่หมดนะ
เดี๋ยวมันขึ้น
ฮะ
กินไหม
กินเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ไปเอาซอนให้ก่อน
FC ให้ทำก๋วยเตี๋ยว
นี่
นี่ได้สอนอีพรนี่
เดี๋ยวแม่ไปเอาซอนไม่ให้เลย
คุณพ่อนะครับจากไอ้หนุ่มเลี้ยงช้างมาเป็นไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย
งามควายสวยงาม
ควายสวยงาม ควายสวยงามแล้วควายบ้านๆนะครับ
สิไปเกี่ยวหญ้าถ้าเดี๋ยวไปอยู่ คือสิทำไว้
เดี๋ยวเสียเมื่อกี้
บ่เกี่ยวเข้าเดียวบ่โดนดอก
ว่าให้น้องเกี้ยว
อ่ะ นี่กล้วยนี่ซ่อนเนาะ
เราใช้เครื่องตัดแล้วแม่
เครื่องตัดน่ะมันมี แต่คนตัดบ่ทันเป็น
<laughs> เอ้าทำไมว่างั้นนะ
ฮะ
ทำไมว่างั้นนะ
ก็บอกว่าเขาจะลองบริหารเอวก่อนไปไม่ได้ไม่รู้ว่าจะมันยังไม่ถูกจังหวะ
ซื้อเครื่องมาแต่ว่าตัดไม่เป็น ไอ้ยา จริงวันนี้
จริง มันไม่ค่อยจับจากเทีย
ไม่เคยจับเครื่องเลย
หมอ
ซื้อราคาแพงด้วย
ซื้อขับเองด้วย
แพงในร้านเลย
อ๋อ อืม เหมือนแม่เหนื่อยๆเลย หรือว่าชินละ
ตะเข่ง ตะเข่งตะเกียวเร็วเนาะเกี่ยวไว้เนี่ยท่านสุกเลย
แต่เขียนเกี่ยวไปเขา
เห็นหน้าจำรัดว่าเป็นเกียวหยาไอ้เกียวเขา
ท่านสุกเนี่ยเกี่ยวบางขี้เล็กอยู่ ตั้งฝุ่นบางขี้เล็ก
อืม
มันแม่นบ่ล่ะ
บางขี้เล็กไว้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวไปดูก็ได้
ไปเบิ่งแล้วถามเราเบิ่ง คันน้ำมันน่าจะบกไว้บกบ่บกมันอยู่โค้งน่าจะบกไว้
ที่เมืองที่ตามซอยนั่นไปฝุ่นตรงนี้
อืม แซ่บเหรอ
แซ่บอยู่
ฮะ
ปีนี้เขาว่าคือปีกายเขาอัดเฟื่องนี่เขาบอกให้ไปจองได้ไปเฮ็ดได้ไว้ก็ได้ไว้กันวะปีนี้
เอย
ถ้าเขาไม่ทุนมีอย่างสีเขามันเขาไปเลยนะ
อ๋อ
เขามีเงินอย่างเขาซื้ออัดเอาไปเลย เขาอ่อน
อ๋อเขามาส่งให้เลยไหมนี่
ปีนี้
ถ้าเราไปซื้อเนี่ย
กันเท่าไหร่20 บาทคือบ่ซื้อไว้หลาย ฮอดบ่
ฮะ
25 35
20เข้ามา20คุณพ่อจะไปดูควายอยู่ เฮ้ย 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 หญ้ามันผมว่าน่าประมาณตอสองน่าจะเกิดดีนะ
ยานะ
อืม
ตัวสองมันสิอ่อนบ่
ไม่มันจะแตกกอไง
อืม
มันจะลงน้ำดี